โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox นะครับในส่วน map Grow a Garden นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่ก็จะเป็นอีเวนต์ผึ้งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวพญาผึ้งมาด้วยนั่นเองนะก็คลิปนี้ตามปกคลิปเลยพี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe กันด้วยนะครับพี่ก็จะมาล่านางพญานะครับด้วยงบ Robux กว่า สามหมื่น Robux นี่ครับตึงๆครับโอ้โหโคตรสุดคลิปนี้แล้วก็อาจจะมีแจกของกันด้วยนะครับสำหรับผึ้งสัตว์เลี้ยงผึ้งใหม่นั่นเองนะครับก็ก็จะมีอยู่สามอย่างตรงนี้นะครับนี่ครับอ่ามีสามอย่างตรงนี้เนาะเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ที่หลังแล้วกันในส่วนการอัปเดตของต่างๆนะแต่ว่าคลิปนี้ก็จะเล่าอัปเดตไปด้วยแล้วกันเนาะนะครับคร่าวๆนะครับก็อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอพามาล่านางพญาก่อนแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยนางพญาเนี่ยล่าง่ายหรือยากนั่นเองนะครับเฮ้ยพี่กดผิดหรือเปล่าวะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บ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 เอาค้างเฉยมาปึ๊บมากดตัว E จากนั้นก็อันที่สองครับเรามาดูตู้ตรงนี้ครับอ่าเรามาดูตู้ shop ตรงนี้ก็จะมีทางด้านของเอ่อ flower seed pack นั่นเองนะครับก็จะเป็นมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ครับอ่ะมีเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นสปริงเกอร์นะครับ honey sprinkler มาใหม่ล่าสุดหรือว่าจะเป็น Bee Egg ที่พี่จะมาจัดในคลิปนี้ครับนี่ครับเป็นไข่ผึ้งนะครับเป็นไข่ผึ้งแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ผึ้งธรรมดาตัวเล็กอันแรกเนี่ยนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สอง honey honey bee นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันเนี้ยโคตรหาเป็นหมีผึ้งนะครับผม เป็นหมีผึ้งมันคือยังไงวะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ถ้าของอะไรวะเนี่ย pastel bee หรือเปล่านะครับก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย โคตรฟุ้งฟิ้งเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นระดับแบบแรๆเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะได้นางพญานั่นเองนะครับนี่ครับเป็นนางพญาผึ้งนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นด้านของกล่องตัวนี้เดี๋ยวพี่มาสุ่มเหมือนกันนะครับคลิปนี้ใช้ Robux เยอะอยู่นะครับส่วนต่อไปก็จะสามารถใช้ตรงนี้แลกได้นะครับผมเป็นเป็นน้ำผึ้งเอามาแลกได้เป็นอีเวนต์สายฟรีเหมือนกันหรือว่าใช้ Robux ซื้อก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นของแต่งนู่นๆนี่นั่นนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแต่คลิปนี้เรามาโฟกัสกันที่นะครับ Bee Egg นั่นเองหรือว่าไข่ผึ้งนั่นเองนะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux พี่จัดเลยแล้วกันนะครับไม่ลีลาครับคลิปนี้รหัสนี้เป็นรหัสปั้นเลยนะครับนี่ครับดู Robux พี่ครับเกือบ สามหมื่น Robux นะตีเป็น สามหมื่น ก็ได้นะครับมาซื้อไปเลยเดี๋ยวขอลองสักลองสักเท่าไหร่ดีไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux เนี่ยไม่รู้ว่าได้กี่ไข่นะครับต้องลองซื้อไปสักอ่าซื้อไปสักสามแล้วกันเนาะซื้อไปสักสามไข่แล้วก็ไปวางดูจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอซื้อไปเลยแล้วกันปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ฟาร์มตัวเองฟาร์มพี่ไม่มีอะไรครับโล่งๆครับโล่งโจ้งนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับมาทีนี้เราขอปล่อยไข่กันเลยแล้วกันนะครับปุ๊บมาปุ๊บมาโอเคสามไข่เดี๋ยวนะมันเท่าไหร่วะเนี่ยสามไข่เมื่อกี้อ๋อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux ได้หนึ่งไข่โอ้โหสามไข่ Robux กูมาสี่ชั่วโมงรีไปเลยครับอย่าไปรอครับสี่สิบเก้า Robux จัดไปคลิปนี้มาเผา Robux เน้นๆครับมา มา ตุ้ม ตุ้ม ตูดชึบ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 อุ้ยเรียบร้อยครับ ตบมือสิครับผมมาเรียบร้อยครับโอ้โหเปิดแรก เปิดแรกผึ้งน้อยพี่มาครับแต่คลิปนี้เรามาล่านางพญาครับเราไม่ได้มาล่าผึ้งครับอ่ะโอเคเก็บไป ทีนี้เรามาดูกล่องที่สองกันดีกว่ามาดูไข่ที่สองนะครับถ้าใครไม่รีก็คือต้องรอสี่สิบไอ้สี่ชั่วโมงนะครับรอสี่ชั่วโมงน้องพี่ก็รีไปเลยแล้วกันนะครับปุ๊บมาไข่ขยายละไข่เป็นไข่ใหญ่ละปุ๊บมามาแล้วจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้กราฟิกมาพุเรียบร้อยนางพญาไม่ออกว่ะ อะไรวะเนี่ยสองไข่แล้วมารีเลย สองไข่แล้วครับสองไข่นางพญาไม่มาไข่ที่สามพี่ว่ามาว่ะใครเดาถูกนะครับคอมเมนต์มาเลยว่าพี่เนี่ยจะได้นางพญาไข่ไหนนะครับปุ๊บมา มา มาดิมาดิ มาดิโอ้โหเรียบร้อย ไม่มาเลยว่ะเฮ้ยแต่ว่ามันมีอ๋อมันมีมันมีเหลืองอ่อนมันแล้วก็มันมีเหลืองเข้มนะนะครับแบบนี้เห็นไหมมีเหลืองอ่อนมีเหลืองเข้มนะครับ เฮ้ยได้อยู่เดี๋ยวก็กลับไปที่อีเวนต์ใหม่นะครับรอบนี้พี่จะซื้อสักสิบไข่แล้วกันโอ้ยเป็น Robux กี่ Robux วะเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะแพงนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux ไม่ใช่ถูกๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้มาจัดให้น้องดูนะครับผมขอโค้ดด้วยหนึ่งไลค์กันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็มันเป็นระดับเอ่อ mythical ด้วย บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวมา ไปต่อที่ไข่ที่เท่าไหร่วะเมื่อกี้สามไข่นะไข่ที่สี่อ่าไข่ที่สี่ไปไข่ที่ห้าครับ โหกดโคตรช้าเลยมันน่าจะเลือกได้นะอันดับได้เนาะว่าเราจะซื้อกี่ไข่เนาะน่าจะสะดวกกว่านี้นะครับผมแล้วก็รวม Robux ไปทีเดียวเนาะมากดไปเรื่อยๆครับไม่รู้ว่ากี่ไข่เลยเนี่ยอ่ะสองไข่แล้วสองไข่สองไข่ไปอีกหนึ่งครับเป็นสามไข่ครับอ่าเป็นสามไข่นี้ยังไม่นับรวมอันเดิมนะอันเดิมอีกสามไข่นะครับผมไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลยวันนี้ Robux เราเยอะครับเหลืออีก สองหมื่นเจ็ดพัน ครับโอ้โห Robux เลยเหลือครับ วันนี้ Robux เลยเหลือนะพี่จะใช้แบบไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่านะว่าจะได้นางพญาตอนไหนนะครับพี่ต้องได้นะคลิปนี้ไม่ได้พี่ไม่ยอมนะครับสำหรับนางพญานะเราต้องเอาให้ได้นะครับผมไปต่อที่ รอบนี้พี่เอา <coughs> สิบ สิบไข่แล้วกันพี่เปิดสิบไข่รัวๆติดๆกันเลยแล้วกันเนาะว่าพี่เนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับสิบไข่นี่เองนะครับซื้อไปเรื่อยๆครับ ซื้อไปเรื่อยๆยาวๆเลยครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเจ็ดไข่แล้วเหลืออีกสามไข่ครับโอ้โหซื้อโคตรช้าเลยเนี่ยวัยรุ่นใจร้อนอยากเปิดไข่นะครับผมตอนนี้ <laughs> สองหมื่นเจ็ดพัน Robux เราเหลือเยอะครับเราไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้เราไปเรื่อยๆนะแปดละอันนี้เป็นเก้าครับเป็นเก้าฟองนะ เก้าฟองแล้วก็ไปต่อที่ฟองที่สิบครับ ฟองที่สิบฟองที่สิบตอนนี้ผลรวมคือสิบสามฟองนะครับเป็นสิบสามฟองนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าไปครับมา เราไปปล่อยไข่กันโอ้โหแล้วผึ้งบินเต็มสวน แล้วผึ้งเบนเต็มฟาร์มครับมามาปล่อยไข่ครับอ่าเรียบร้อยปล่อยได้ทีละสามครับไม่เป็นไรเราก็เปิดทีละสามไปเลย ปั๊บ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 คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผมว่ามันต้องกดรีสี่สิบเก้า Robux อีกโอ้นี่พี่ทำงี้ดีกว่าแล้วก็มาเปิดไข่ตรงนี้อ่าแล้วก็รีแล้วก็มาเปิดไข่ใหญ่ทีเดียวแล้วกันเออแล้วก็มาเปิดไข่ใหญ่ทีเดียวปั๊บเรียบร้อยมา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 ครับมาครับสี่สิบเก้า Robux อย่าไปรอจังหวะนี้อย่าไปรอครับปึ๊บมาทีนี้เปิดเลย เปิดเลี้ยงไข่เลยครับเปิดเลี้ยงไข่ครับนางพญาต้องออกแล้ว นางพญาต้องออกแล้วจังหวะนี้อุ้ย โอ้โหตัวใหญ่กว่าเดิมว่ะเฮ้ยหมีหมี หมี เฮ้ยไหนวะไหนวะเดี๋ยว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 หมีออกหมีออก หมีออกไหนวะหมีอยู่ไหนวะนี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยวะ หมีผึ้งโอ้โหเพิ่งเคยเจอ เฮ้ยแต่มือหมีหมีผึ้งเราออกเลย โอ้โหอย่างลั่นเลยมือหมีหมี หมีผึ้งเราออกเลยเว้ยตอนนี้นะครับมือหมีโอ้โห หมีผึ้งเราออกนางพญาต้องออกแล้วแหละนะครับมาเราซื้อต่อครับอย่าไปรอครับ เราจะซื้อจนกว่า Robux เราจะหมดนะครับดูซิว่าคลิปนี้เนี่ยพี่จะเกลือขนาดไหนนะครับผม มาเดี๋ยวขอพี่ขอตัดไปเลยแล้วกันเพราะว่าตอนซื้อเนี่ยมันนานนะเดี๋ยวพี่จะตัดตอนไปซื้อแบบเยอะๆเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับมาเรามาวางไข่กันต่อนะครับผมวางไข่กันต่อวางไข่กันต่อครับโอ้โหวางไข่กันต่อครับ ปึ๊บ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 อ่านได้สามไข่มันขยายไข่ตรงไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอขยายตรงนี้แล้วกันนี่อันนี้หรือเปล่าโอเค อันนี้เพิ่ม ช่องเก็บไข่ปะทำไมซื้อไม่ได้วะบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย
Nope.
โอเคเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ ซื้อได้ไหม อะไรวะเนี่ย มาขอเปิดก่อนแล้วกันขอเปิดก่อนขอเปิดก่อน สี่สิบเก้ามาครับดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมปึ๊บมา Robux เราเหลือเยอะครับเราใช้ไปเลยครับ คลิปนี้เราต้องได้นางพญาครับ คลิปนี้เราต้องได้นางพญาเท่านั้น มา สี่สิบเก้า Robux แล้วเป็นรหัสปั้นด้วย เปิดเลย เปิดเลยครับอืม เปิดเลยนางพญาต้องออกนางพญาโอ้โหกี่กิโลนะตัวยังใหญ่ โอ้โอ้ย เรียบร้อย นางพญาออกเรียบร้อยครับนี่ครับ โอ้โหหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ยกี่ Robux วะเนี่ยแต่ไม่เยอะนะแต่ไม่เยอะนี่ครับ โคตรเฟี้ยวโอ้โหนางพญามาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน เก็บไงวะเนี่ยโอ้โหนางพญาหนักเท่าไหร่วะเนี่ยหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง โลนะครับผมโอ้โหอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว เดี๋ยวขอปล่อยปล่อยไม่ได้ต้องเก็บพวกนี้ก่อนมามาเก็บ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  เก็บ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  เดี๋ยวเก็บพี่ขอเก็บก่อนอู้นางพญาออกว่ะโคตรเฟี้ยวว่ะโคตรเฟี้ยวบอกเลยบอกเลยโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวปล่อยนางพญา อ้าวนางพญากูหายนี่ไงโอ้โหละมุดขึ้นจากดินแบบนี้ โอ้ยอย่างเท่ว่ะ เอาลงไม่เก็บอีกโอ้ตายแล้ว ปึ๊บนางพญาแล้วนี่ครับขึ้นมาจากดินแบบนี้เลย โอ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะนางพญาโอ้โหเฟี้ยวจัดๆนะครับผมนี่ครับโอ้โหระดับดีไว้โคตรตึง แล้วพี่ใช้ไปไม่ถึงประมาณไม่ไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินหมื่น Robux นะนี่ครับมาเรียบร้อยครับ โคตรเฟี้ยวตัวตึงตัวแรงครับนางพญาครับมาเรียบร้อยครับ โอ้โหตัวยังใหญ่แล้วใหญ่กว่าตัว Robux อีกนะครับเนี่ยดูดิ เอ้ย มาว่ะ โคตรตึงแล้วก็สำหรับความสามารถเขาว่าอะไรวะน่ะในทุกๆยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านาทีนะครับเหมือนจะทำแบบว่าเพิ่มปริมาณน้ำผึ้งหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับให้มีปริมาณมากขึ้นแล้วก็ อาจจะทำให้น้ำผึ้งได้มีโอกาสเยอะขึ้นประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ ผึ้งตัวนี้บอกเลยว่าโคตรตึงแล้วมีนางพญามาด้วยนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวพี่น่าจะเป็นฟาร์มแรกหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วดูระดับครับระดับไม่ธรรมดาเลยนะพี่บอกเลยระดับไม่ธรรมดาครับ ทีไว้โอ้โหอย่างตึง แล้วเปิด เปิดออกเลย แล้วแล้วไข่พี่เหลืออีกเจ็ดครับมาเปิดเลยแล้วกันเผื่อนางพญาออกมาอีกนะครับผมอ่า อันนี้เต็มละโอเคแล้วก็มานี่เลยครับ เรามารีเรามารีเฮ้ย เฮ้ยโคตรดีใจว่ะนางพญาออกเว้ย Robux เหลือสองหมื่นหกโอ้โหโคตรเหลือบอกเลยโคตรเหลือเลยบอกเลยนะ Robux โคตรเหลือครับไปครับซื้อไปเรื่อยๆครับเออซื้อไปเรื่อยๆครับ งานนี้บอกเลยว่าโคตรสุด ได้นางพญาด้วยโคตรสุดโคตรสุดมา มาสามฟองลองละสามฟองมาเปิดเลยแล้วกันนางพญาตัวที่สอง นางพญาตัวที่สอง นางพญาตัวที่สองปึ๊บโอ้โหไม่ได้ว่ะกล่องแรกไม่ได้กล่องสองปุ๊บไม่ได้กล่องสามปึ๊บเรียบร้อยรอบนี้เกลือจัดว่ะ รอบนี้เกลือจัดรอบนี้เกลือจัดเดี๋ยวขอล็อกล็อกอันนี้ไว้ก่อนปุ๊บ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 อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงบินอยู่บินอยู่ขอเก็บก่อนแล้วกัน ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนวะ เอ้ยอันนี้หมีอันนี้หมี <laughs> โอเคตอนนี้เหลืออยู่สี่สี่ไข่นะโอ้โหโคตรมันเลยว่ะได้แป๊บเดียวเลยอะนางพญานางพญาออกโคตรไว อันนี้อยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับผมแต่ว่าพี่ค่อนค่อนค่อนข้างใช้ไปเยอะนะครับพี่มีกี่ Robux ว่าตอนแรกมีสอง สองหมื่นแปดหรือเปล่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะหมดไปประมาณ น่าจะน่าจะสี่พัน Robux นะโอ้โหเอาเรื่องนะบอกเลยว่าเอาเรื่องเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่มาสุ่มอีกนะครับผมต้องรอดูนะว่าจะ ว่าจะสุ่มอะไรนะครับผม มาเราไปเปิดกันเลยนะครับผมสำหรับสามไข่เน้นๆนางพญาจะออกหรือเปล่า นางอุ้ยอุ้ย มาแล้วครับผมนางพญาตัวที่สองโอ้โหเช็ดเข้ โคตรใหญ่โอ้โหอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะโอ้โห ใจเต้นว่ะเดี๋ยววางหนึ่งไข่ก่อนอุ้ยนางพญาแม่งมาจริงนางพญาแม่งมาจริงครับอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห กี่กิโลวะเนี่ยสองกิโล ถ้าสิบกิโลห้ากิโลจะขนาดไหนนะครับแล้วดูแล้วเองดูครับ เจ้า นางพญาสองกิโลขนาดนี้อันนี้หนึ่งกิโลครับนี่ครับนางพญาหนึ่งกิโลนะตัวนี้สองกิโลครับโอ้ยสุดจัด แล้วสุดจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกหนึ่งไข่ขออีกหนึ่งไข่ไปขออีกหนึ่งไข่แล้วกันมา สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าจัดเลยแล้วกันครับมา ฟุบ ฟุบมาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดว่าไงน้องรัก น้องรักนางพญาโอ้โหเรียบร้อยไม่ได้เฉยวะ เดี๋ยวโอเคนะเว้ยโอเคโอเค เราลงทุนไปเท่าไหร่วะเนี่ยเราดูก่อนนะมันดู Robux ไงวะเนี่ยโอโอเคต้องดูตรงขยายขยายขยายได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราต้องดูเอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าเราเหลืออยู่ สองหมื่นห้าพัน นั้นก็เท่ากับว่าเราใช้ไปเท่าไหร่วะ สามพัน Robux หรือเปล่าวะสามหรือ สี่พัน เออก็ช่างมันนะครับก็ประมาณนี้โอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีนางพญาบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว เออแล้วตัวโคตรใหญ่นะครับผมสองกิโลอย่างเฟี้ยวเลยนะก็ประมาณนี้เดี๋ยว อี พี ถัดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มมาล่านะครับสำหรับ ต้นไม้ดอกทานตะวันนะครับที่น้องๆอยากให้พี่จัดนะครับคลิปนี้เนี่ยขอมาแอคหน่อยแล้วกันสำหรับนางพญาสองโลนะครับตึงๆเลยครับนี่ครับโอ้ยอย่างเฟี้ยวนะครับผมนี่ครับใครที่อยากได้ของฟรีเป็นผึ้งเป็นอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับพี่อาจจะมาแจกในคลิปหน้านั่นเองนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ